ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเนี่ยดูดิเนี่ยโรงแรมเนาะ เป็นไง
คือมันดีใจบอกไม่ถูก
อืม
ที่ผ่านมาชีวิตมันมืดไปหมดเลยพอวันที่พี่โทรไปอ่ะ มันเหมือนมีแสงสว่างในชีวิตหนูกลับมาอีกครั้ง
ได้
ถ้าแม่หนูรู้ว่าแม่หนูต้องดีใจ
เออพี่ก็ดีใจด้วยเนาะ ตามหามาตั้งเท่าไหร่แล้ว
ปีนึงอ่ะ หนูไม่คิดเลยว่าหนูจะได้เห็นมันเป็นครั้งหนึ่งอะหนูไม่คิดเลย
คันนี้เลยเหรอครับ
คือตอนไปไม่ใช่แบบนี้เลยหรอกค่ะตอนที่พลอยมันส่งรูปมาคือหนูก็ช็อกมากเลยว่าทำไมทุกอย่างมันถูกถอดไปหมดเลย ตอนไปกับตอนกลับมันไม่เหมือนเลย
ของเราเท่าไหร่นะหนู เอาไปจำได้เท่าไหร่นะที่มันเอาไป 25,000
แต่มันเอาไปต่อ80,000
ไทย เอาไปขายต่อ80,000
แล้วหนูก็ถ่ายถอน
ที่
ไปทำไงมันถึงหาเงิน
คือว่าแม่หนูป่วยใช่ไหมคะ
อืม
หนูก็ลงไปจำเพื่อจะต่อลมหายใจให้กับครอบครัว
เอาเลย
อืม
มันให้หนูแค่25,000หนูก็โอเคคราวนี้พอหนูไปจัดการ เรื่องแม่เสร็จ สิ้นเดือนเงินเดือนหนูออกหนูไปปิดไถ่ถอนแต่หนูไม่ได้
อืม
ทุกวันนี้แม่ยังไม่รู้ว่ารถอยู่ไหนเลยโกหกแม่ตลอดว่าหนูเอารถไปซ่อม
อืม
หนูไม่มีตังค์จ่ายค่าซ่อมหนูเลยยังไม่ได้รถ
แล้ว25,000เรา เสียค่าดอกเบี้ยด้วยไหม
เสียทุกเดือนนะคะหนูก็ต่อดอกเบี้ยแล้วก็ไถ่ถอน
อืม
แต่รถหนูไม่ได้
อืม
หนูตามหามันมาปีนึงอะคือแบบมันมืดไปหมดเลยอะ แต่พอวันที่พี่เน้นโทรไปมันเหมือนมีแสงสว่างให้ชีวิตหนูกลับมาได้มีขาเดินอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเราไปจำนำที่ไหน
หนูไปส่งมอบให้มันตรงบางนา
อืมก็ไอ้เพจเจ๊พลอยเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะคือหนูว่าพลาดตรงที่ว่าหนูไม่ได้เช็คประวัติมันพอมาย้อนเช็คอีกทีก็คือแบบว่ามันเปลี่ยนหน้าตลอดอะอีเนี่ย
อืม
หนูมาเช็คประวัติอีกทีก็คือว่าปี63มันมีคดีอยู่
อืม